สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง Learning Everything Kids ค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่กันนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะว่าจำนวนคู่กับจำนวนคี่คืออะไรกัน ไปกันเลยค่ะ จำนวนคู่นะคะ ก็คือจำนวนที่มีเลขคู่ เช่น 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 คือมันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ และจำนวนคี่คืออะไรล่ะคะ จำนวนคี่ก็คือจำนวนที่มีเลขคี่นั่นเอง ก็คือไม่อยู่ในเลขคู่อะค่ะ ก็คือเช่น 1 3 5 7 9 11 13 15 17 19 ไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบทดสอบกันนะคะ ให้วงกลมล้อมรอบข้อที่ถูกต้อง ก็คือให้วงกลมล้อมรอบจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นะคะ ให้เด็กๆดูรูปภาพว่ารูปภาพมีกี่รูปนะคะ และกี่รูปนั้นน่ะ ถือเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นะ เริ่มกันเลยค่ะ <coughs> ข้อนี้เด็กๆว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่อะคะ มีรถตู้ 3 คัน 3 ก็คือจำนวนคี่ค่ะ ลองนับกันนะคะ 1 2 3 ค่ะ ข้อถัดไปค่ะ เด็กๆลองดูนะคะว่าคู่หรือคี่ค่ะ หมดเวลาค่ะ ข้อนี้คือจำนวนคู่นั่นเองค่ะ เพราะอะไรล่ะ 1 2 2 ก็คือจำนวนคู่นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เด็กๆ คู่หรือคี่คะ คือจำนวนคี่นะคะ เพราะอะไร นับค่ะ 1 2 3 4 5 5 คือจำนวนคี่ค่ะ ข้อถัดไป คู่หรือคี่คะ คือจำนวนคู่ค่ะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ก็คือจำนวนคู่นั่นเอง ข้อถัดไปค่ะ คู่หรือคี่คะ คือจำนวนคู่ค่ะ เพราะอะไร 1 2 3 4 5 6 6 ก็คือจำนวนคู่นั่นเองค่ะ ข้อถัดไปค่ะ คู่หรือคี่คะ คือจำนวนคี่นั่นเอง เพราะอะไร 1 2 3 4 5 6 7 7 คือจำนวนคี่ค่ะ ข้อถัดไปค่ะ ข้อนี้คือจำนวนคี่ค่ะ เพราะอะไร ไปนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นั่นเองค่ะ คือจำนวนคี่ค่ะ ข้อถัดไปค่ะ ข้อนี้คือจำนวนคู่นะคะ เพราะอะไร นับค่ะ 1 2 3 4 4 คือจำนวนคู่นั่นเอง ข้อถัดไปค่ะ ข้อนี้คือจำนวนคู่ค่ะ เพราะอะไร นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คือจำนวนคู่ค่ะ ข้อถัดไปค่ะ ข้อนี้คือจำนวนคู่นั่นเอง เพราะอะไร นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 6 คือจำนวนคู่นั่นเองค่ะ ข้อถัดไปค่ะ ข้อนี้เยอะหน่อยค่ะ คือจำนวนคี่ค่ะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 คือจำนวนคี่นั่นเอง ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมช่อง Learning Everything Kids มากนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ